พี่กู๊ดเจอกันเราต้องทำยังไงก่อน ครับ จับมือจับมือสองคนเลยนะ ทีละอันบอกพี่หมูที่ทีละอันครับ
มันไม่มีแล้ว
โอ้ ขวดหล่นไปอีกแล้ว พี่หมูแย่งขวดไปเอาอันนี้มั่งอันนี้มั่งอ้าวขวดหน่อยเอาขวดยื่นเอาขวดยื่น
แรงไงคะดึงแรง
จับไว้จับไว้จับไว้จะหมดแล้วจะหมดแล้ว เอาหนูเอาขวดไปแล้ว พี่กู๊ดหนูเอาขวดไปกินเองแล้วป้อนเลยป้อนเลยเอาหล่นแล้ว ตอนนี้พี่กู๊ดกำลังให้อาหารกระต่ายอยู่ยายก็ทำหน้างงๆนะกระต่ายไม่ยอมขึ้นไปกินเอากินแล้วกินแล้วโอ้โห นี่เรามาให้อาหารหนูกันบ้างนะครับทุกคนดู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  ดูพุงพี่กู๊ดกับพุงหนูเท่ากันเลย หนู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  โอ้พี่พี่กู๊ดป้อนถึงปากเลยอ่ะ จะไปไหนต่อ เดี๋ยวดูไปให้ยายอุ้มนี่ แอบเจอพี่บอยพี่บอยแม่กุหลาบมาดูหมาหน่อยหนึ่ง <laughs> น้องกลัว เออดูตัวน้องดิ ตัวใหญ่มากอ่ะ โอ้โห ให้ยายเช็ดมือก่อนเอาผ้าเปียกมาเช็ดมือก่อนนะ